ไม่ไม่ใช่มาถึงโรงแรมมันก็ปวดขี้เลย ที่นี่มันคงไม่มีอะไรมากสินะนี่คือโรงแรมที่ไอ้นี่เราอยู่ ทำไมเขาลืมต่างว่าเฮ้ยไอ้เกนงู เอ็งได้ดูลิ้นชักใต้สุดยังโอเค เราต้องปีดแล้วเลยนะ
เราไปถึงประตูที่เก้าสิบสองแล้ววะ
ดูไม่รู้ แมงมุมระวังนะเพราะว่าแมงมุมจะอยู่ในที่มืด
เราเคยเจอแมงมุมไปแล้ว
แล้วเคยเจอด้วย เอ้ยกุญแจ
อืม
ไปเลย
เราเจอ
ตอนนั้นเราขอค้นอะไรก่อนได้ไหม หาย เจอจะถึงตัว แล้วเราแล้วถ่ายคลิปอยู่คุณต้องการกุญแจโอ้ ประตูผ่านได้เลย ประตูผ่านได้เลยเปล่าผ่านได้เลยแป๊บนะขอค้นของก่อน
ไป
เสียงใครมันคุ้นจังวะไอ้กัสแอบ ดูทีวีเหรอ
ที่เทอีเบีย
ไปเร็วไปเร็ว แป๊บนะเราขอกลับเราขอปรับกราฟิตี้อยู่
กับให้มีแบบ
ไม่เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราไปนี่ อ่ะ
อะไรวะ
เราปรับเสียงแล้วมันจะมีเสียงตาตายไงกันตาย
เด็กตายรูปแบบไหนก็น่าเกลียด
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ไม่มีอะไรมาก แมงมุมจะอยู่ในที่เออซั่วสม แมงมุมหยุดยา โอ้
มีคนขอ อย่า
อ้าวแล้วเองตามเรามาทำไมวะ
แอบวะ
ไม่รู้ว่าเพราะว่าถ้าตู้ล้มมันก็เป็นสัญญาณของร้านชนะ
ไม่ไม่มีหรอก
โอเคเราออกมาได้เลย เพราะเมื่อกี้เราจะอาพัซเซิล อ๋อมันเป็นฝนตกโอ้โห โอ้ ใช่ไหมวะ ใช่ไหมวะไม่ใช่ หรือว่าอีกตัวหนึ่ง มานะ มานะเออ ประตูที่สิบสองเปิดออก โอ้
โอ้แอบ
มันมาแล้ว เด็กแว้นเด็กแว้นไฟดับว่ะ เด็กแว้นเด็กแว้นไดไฟเนี่ยเราเราเคยซื้อไฟสายเราเคยซื้อ เราเคยซื้ออยู่นะไฟฉายแต่กูแต่เราดันตายรอบนั้นน่ะ
ไม่ชื่อ
เล่นกับไอ้ไทเล่นกับไอ้ไททันเมื่อวานดันตาย เพราะเราเรียกไอ้ไททันมาถ่ายคลิปไงสามารถไปดูภาคก่อนนะ
ผู้เชี่ยวเขาเขาเชี่ยวชาญทางด้านเทคนิค
เขาเชื่อฉัน
อ่าโดนจับสแกร์ใส่
ไม่กูโดนแมวแล้วเราทำไมเราเปิดลิ้นชักใต้สุดไม่ได้วะ
โอ้ยโอ้ยกูกูเข้าไปแอบทำไมไม่ได้เอา
มึงเข้าไปแอบทำไม เป็นประตูล็อกเปล่าวะ เป็นประตูล็อกด้วย เกมนี้ตู้เยอะ
คนไปจริง
โอ้เจอเหรียญ โอ้เจอเหรียญ อ่าเราได้กุญแจห้องมาแล้ว
เปิดประตู
เดินช้าจังวะ แป๊บนะเราขอค้นของก่อน
แอบทำไม เฮ้ย
เด็กแว้นไฟดับ
ฮะ
แล้วว่างานงอกเลย งานโคตรงอกเลย อ่างั้นเราขอตัดคลิปก่อนนะตัดคลิป มาทุกคนแล้วก็ผ่านห้องเมื่อกี้นี้มาแล้ว ห้องเมื่อกี้นี้มาในนี้มา โอ้ ทำไมเองต้องแอบเข้าห้องวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นตัวไฮเปล่าวะเรากลัวไงเพราะเราเคยตายเจ้าตัวไฮด้วยนะ
ก็ให้ตัว
ตัวมันจะเป็นตัวที่ว่าอยู่ในตู้อ่ะแล้วมันจะสุ่มด้วยนะว่ามันจะอยู่ในตู้ไหนอะไรยังไง นั่นแหละเมื่อวานอ่ะเราเล่นกับพี่อ่ะโอ้โหโดนวาร์ป เจอตัวไฮอ่ะแล้วก็โดนวาร์ป นะ กลัวผิดปกติแหละโอเคงั้นเราก็ต้องหากุญแจเหมือนเดิม ว้าว สรุปแล้วต้องหาทางใช่ไหมนะ โอเคงั้น
ได้กุญแจแล้ว
งั้นเราขอหาทางก่อน ไม่แป๊บนะหยิบกุญแจไม่ได้ อะไรวะเนี่ย อ่ะคุณได้ไปแล้ว โอเค แล้วห้องมันอยู่ไหนวะ
ทางนี้เปล่าวะทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอ๊ะอัดคลิปไปดูอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่ แล้วเองอยู่ไหนวะ
นี่ไอ้เหี้ย
ไหนมองยังไม่เห็นเองเลย
ด้านหลังมึง
มันไม่ต้องมีที่ที่ต้องให้ใช้กุญแจเลย
มีประตูนี้
ทำไมห้องที่สิบแปดยากจังวะ เพราะเรา
ไอ้นี่มันลงเลย
โว้ห้องมืดโว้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 ห้องมืด เอ็งมีไฟฉาย เราจะโดนกลัวเลยวะถ้าเราอยู่ในที่มืดๆอ่ะ เฮ้ยประตูไปได้เลย ประตูบักเออ ว้าว หน้าแมงมุม มึงโดนกัดเปล่า โอ้ยกูโดนแมงมุม
ไม่ได้โดนแมงมุมแต่กูโดนตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
เออตัวเฟสใช่ไหมตัวเฟสใช่ไหม
เออกูหันไปดูแล้วทำไมไม่เจอแล้วเรามาเจอตอนที่แท็กจะหลังก็จะแท็ก ไม่เจอเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ เพราะเหมือนตัวเฟสมันต้อง ตัวเฟส แมงมุมอ่ะน่ากลัวสุดตัวเฟสอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันสร้างความเสียหายด้านเรื่อง ด้านเลือดซะมากกว่า ไปเร็วไปเร็วปีดันปีลัน โว้
เห็นห้องนี้
กูรู้สึกแปลกๆว่ะ อ๋อฝนตก ฝนตกว่ะ แค่เราค้นของก่อนนะเว้ยเดี๋ยวเปิดไปเจอเจ้าร้านอีก เจอเจ้าร้านเนี่ยคือเกมจบ
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ตีตายเหรอวะ
ไม่ตาย เอ็งลืมหรือเปล่าว่ามันว่าตรงนี้มีตั้งสามกว่าโต้ เด็กแว้นไฟดับว่ะเจ้าร้านน่ะแน่นอนเลยฉายานี้แว้นไฟดับไม่ต้องหาอันนี้เลย อ่านไฟฉายโว้ ห้องมืด จะตายตรงนี้เปล่าวะ แล้วไปเลยไหม
ไอ้เหี้ยไฟจะแบตหมด ไอ้เหี้ยต้องหากุญแจอีกเหรอ
กุญแจอยู่ในห้อง มันจะมีห้องตรงนี้อยู่ โอ้ เราโดนเจ้าเฟรดลัด โมไกตายแล้วเราทนอะไรไม่ได้หรอกเพื่อนกุญแจอยู่ในห้องนั้นอ่ะ เอ็งคอยหานะเราช่วยอะไรไม่ได้แล้วเพราะเราถ้าเราเจออีก
แบตหมด
แล้วว่าเราตายแน่เลยอ่ะ เพราะแค่เราโดนมันกัดอีกทีนึงเราก็ตายแล้วไม่เป็นไรหรอกเรามี
ตายเหมือนกัน
การ ไอ้เก้นเอ็งหากุญแจเจอยัง
กูหายตัวเหี้ยนี่อยู่
เอ็งหากุญแจก่อนเลยเลือดเอ็งเยอะกว่าเราอ่ะแน่ งั้นเราขอตัดเลย Ten of many
กูหาอีเป็ดอยู่ ใช่
ใช่เราตาย
เอ๊ะ
เอ็งมาแยกไอ้นี่เราพอดีไง
แล้วกูต้องโซโล่ใช่ไหม
ผมกลัว
แล้วมึงชุบชีวิตไม่ได้แล้วเหรอ
ฮะ ไม่ได้แล้วกูใช้ไปแล้ว
แล้วกูเจอไฟแช็ก
ไอ ไอ เอ็ม ที เอฟ วูงทำตาย
กู
You only the one lao อะไรนะ You can only live the run อะไรเนี่ยโอ้ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเองก็ตายเอง
โอ้ยเฮีย
เมื่อไม่มีเรา
กูกูตายแล้ว
เองตายแล้วทำไมเองออกเกมวะ เฮ้ย
สับ
เดี๋ยวครับ ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กับท่านผู้เชี่ยวชาญไททัน ตอนนี้เราก็เจอแล้ว โอ้ ตัวสอง ห้องโอ้โหบั๊กไฟ
ก็คือเข้าห้องนี้
ไม่มีอะไรมาก
ไอ้ไฟบัก
ไม่มี
ไม่ได้ซื้อมาเลยอ่ะ
แล้วไม่ ไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยเหมือนกัน
รอกูด้วย
ซื้อ ซื้อไม่เราไม่ต้องรอเกณฑ์เว้ย
เราเราอยากให้โทเก้นโดนกลิก
อยากให้เราเราไม่อยากโดนวาร์ปโดยอัตโนมัติ
อ่ารอเก้นรอเก้นรอเก้น
เพราะนั้นทุกคนเรา ทุกคนเปิดประตูแล้วรีบกลับมาที่ห้องอีกห้องหนึ่ง
อ๋อ
วิท่อ impostor
Imposter ใครว่ามีไฟ
เกนอย่างเกน
เฮ้ย ดูกันแล้วอ๋อบั๊กไฟเฉยๆบั๊กแล้วมีตู้แค่สาม
เป็นเหมือนกัน
แล้วมันมีตู้น้อย ห้องนี้มีกี่โอ้โห ห้องนี้มี
แย่มาเนี่ย
แจ
จิตหลอนเลยอะ
ไอ้เกนมันเคยตายเพราะฮอลด้วยนะ
อ๋อมันเป็นตัวอะไรวะ
ไอ้ตัวไอ้เกนโอ้ตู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 ้เข้าตู้หน่อยเข้าตู้หน่อย
เราแอบเกือบไม่ทัน เราแอบเกือบไม่ทัน ใคร
เอาตู้ห้องนี้มันก็มีทำไมไม่เข้ามีตั้งสี่ตู้นะนั่นน่ะ
นะ
เอ๊ะมีตัวอะไรตามหลังกูมาเปล่าวะ
ไม่มี
ไม่มี
เราต้องไปแอบห้องเราต้องไปแอบตู้ห้องหลังอ่ะคิดดูดิโอ้โห
เอ้ยรอด้วย เนี่ยมาเจ
บัสเตอร์ ยูมาม่า
เกิดได้แค่รอบเดียว
เราตอนนี้เราใช้ชีวิตไปแล้ว ชีวิตกูไม่ฟรี
ทำไมถ้าเดินเราไม่แปลกๆ
เฟลตโง่ เฟดมันจะทำเราตายไง เราส่วนใหญ่เราตายเพราะเฟดนะ อ่ามีคน
แล้ว
เก้นเจอแล้วเราขึ้นไปเลย
เฮ้ยบ้านมาแล้วก็หนีหนีด้วย
โอ้
มีคนมาจริงไหม เราไปตามแล้วตอนนี้
เฮ้ยไฟแช็ก ไฟแช็ก ชั้นกลาง
กลางหินกลางหินกลางหิน
เราตาย เราตาย
ตายปะ เราเกิดไม่ได้แล้วนะ copter
ใช่ไงเราเกิดไม่ได้แล้ว
ถ้าพี่ฉันรอหลังจากคนรอเดี๋ยวแม่งพาพี่ตาย เอ้ย copter ตาย
แป๊บนะแป๊บนะ ว่าเลยนะ
เออ เลยโฟเกนอย่าเพิ่งค้นของ
ว่าเลยนะ ฮะ โอเค จะไม่เสียงดังแล้ว ไอ้นี่แม่เราโทรมาบอกเราว่าห้ามให้เราเสียงดัง เพราะกูเสียงดัง มันไม่มา จะมาทำไม คลิปผ่านไม่ได้แล้ว